สามารถหยุดฟังเพลงนี้ได้เลย
สวัสดี Hi
Made in Thailand
Hi วันนี้เราจะมารีวิว
หลังจากที่ได้ดู The White Lotus
ขนมอะไรวะหม้อแกงในเซเว่นอีเลฟเว
ทำไมเสียงโซโล่ขลุ่ยมันถึงเด็ดเพราะขนาดน่ี้
นดู
พร้อมกับเขียนแคปชั่นไว้ว่า
ขนมหม้อแกงลุงอเนกนะคะดูซิว่าจะเป็นไงเพราะว่าก่อนหน้านี้เรากินของ
เพลงไทยไปอยู่ไหนมาตลอดชีวิตของฉัน
Max Value แต่ไม่ได้รีวิวก็
ประมาณว่า ดนตรีไทยมันดีขนาดนี้ทำไมฉันเพิ่งมาเจอ
พอได้แต่ว่าไม่ได้แบบถลำลึกมาก เดี๋ยวมาดูใน ขนมหม้อแกงในเซเว่นกระจุกกระจิกกระจุ๋มกระจิ๋มสนุนราคาอยู่ที่ยี่สิบเก้าบาทนะจ๊ะ
คนไทยคนนี้ได้บอกไว้ว่า Masterpiece จริงเพลง Made in Thailand ของคาราบาวเอาดนตรีไทยผสมสากลโคตรลงตัว
น้องคนนี้
และอัลบั้มนี้ดีทุกเพลงอัลบั้มตำนาน
เดี๋ยวเราจะ เปิด
เพลงประกอบ The White Lotus ซีซั่นสาม อาจจะน่าผิดหวัง ณ ตอนนี้หมายถึงเพลง intro
The ไปเลยจะนี่ จะเป็น
ซึ่งอย่างน้อยใน episode แรกก็ได้พาพวกเรามาเจอกับเพลงเด็ด
รสเผือก ไส้เผือกอุ้ย เจาะไปก็นิ่มอยู่
นั่นก็คือเพลงนี้
อืม อร่อยกว่าของ Max Value จริง
พร้อมกับเขียนแคปชั่นไว้ว่า
อืม
ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าดนตรีไทยมันจะโคตรดีขนาดนี้
อืม นี่แหละ คือรสชาติขนมหม้อแกง
พวกคุณมีเพลงไหนแนะนำฉันบ้าง
ผ่านค่ะ โอเค
ความคิดเห็นคนนี้ได้บอกไว้ว่า ไม่มีอะไรที่ไม่ชอบเลยโดยเฉพาะเสียงของโซโล่ขลุ่ย
แล้วก็ตัวนี้นะจ๊ะเป็นไดฟุกุชาเขียว ไดฟุกุอูจิมัทฉะครีม
ความคิดเห็นคนนี้ได้บอกไว้ว่า
อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาชิมดิ
มันเป็นเพลงที่สวยงามมากคาราบาวพิเศษเพลงนี้จาก
ปกติยี่ห้อนี้เขาจะทำไดฟุกุ
White Lotus
อยู่แล้วนะจ๊ะ
และคนนี้ได้บอกไว้ว่า
ถ้าใครเจอโอ้โห แม่งซองเหนียวไปหน่อย
ไม่เข้าใจสักคำ หมายถึงในเนื้อเพลง แต่ฉันคิด ว่าเพลงนี้มันเจ๋งสุดๆ
Just a moment เฮ้ย คือใช่อ่ะ
แหม่เรียกว่าความคิดเห็นส่วนใหญ่ของชาวต่างชาติเมื่อได้ยินเพลงนี้รู้สึกทึ่งกับเสียงขลุ่ยแบบสุดๆและดนตรีไทยที่เป็นเอกลักษณ์ผสมผสานกับแนวสากลลงตัวสุดๆ
เราแค่มาชิมเฉยๆนะ เดี๋ยวเราจะไม่กินขนมแล้วว้าย ดูความ ดูความทุกคน ดูความเอากล้องลงมาหน่อยค่ะนี่ ดูความ
จนทำให้ชาวต่างชาติหลายๆคนหลงกับเพลงนี้เลยทีเดียว
เฮ้ยคือน่ากินมากจริง อะไรจริง
แล้วเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นอย่างไร
ดูจากอันนี้ก็แบบนี้เมื่อกี้ไม่ได้ให้กล้องดูนี่
เรื่องราวเหล่านี้ อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆของคุณได้รับรู้ด้วยล่ะ
อร่อยมากคุณแม่
ขอบคุณทุกคนที่เสียสละเวลาเข้ามาดูคลิปนี้
นี่เขามีช้อนกระจุกกระจิกด้วย
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่กด Super Thanks มาให้แอดเสมอ ขอบคุณคอมเมนต์สายไวที่เข้ามาให้กำลังใจกันตลอด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเอา ส้อมก่อน
และเรามาเจอกันคลิปหน้า
นี่นิ่มมากทุกคนนิ่มมาก
สวัสดีครับ
ชาเขียวครีม อืม good ให้ผ่าน อุจิ มัทฉะอุจิ เดี๋ยวเราอยากจะให้ดูไส้โอ้โหแต่น้องคือเหนียวมาก น่าจะไม่เห็นไส้ว่ะ เดี๋ยวจะกัดครึ่งนึงให้ดูก่อน เนี่ยมันไส้บางๆ อืม ผ่าน ผ่านเลย โอเค รีวิวเสร็จแล้ว บ๊ายบาย เดี๋ยวมาใหม่